ดอกไม้ ดอกไม้ โอ้ เงินแบงค์ร้อยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบพันหนึ่ง
ชอบไหม
ชอบเซอร์ไพรส์เหรอคะ
ค่อยให้เจ้า
เดี๋ยวนะ มี moment นี้ด้วยเหรอ
พอดีเพิ่งได้มาจากไปรษณีย์หน้าบ้าน
อืม ขอบคุณนะคะ
เนี่ย เอฟ ซี ส่งมา
อ่ะ เอฟ ซี ไม่ใช่ของเจ้าเหรอ
<laughs> เขาหยิบมาให้
ยินดีกับลูกคนแรกจาก วานิดาลิปกลอส อ๋อ
เขาหยิบมาให้
ทำไมอะทำไมไม่แบบไม่บอกจะได้ทาลิป เอ้า
<laughs> อะไร
ไปทาลิปก่อน ไม่บอกจะได้แบบทำสวยๆ สวยยัง
เจอละ
เอาใหม่
ทำไมทายอยู่เนี่ย
ถ่ายใหม่ อาจจะเอามาให้ใหม่นะ เออ เอาเอาใหม่ไปเอาใหม่
เจ้า
ค่ะ
ค่อยให้
ขอบคุณค่ะ เหมือนไม่ <laughs> มันรู้แล้วมันไม่ตื่นเต้นเออ ก็ขอบคุณ Vanida Lip Gloss ด้วยนะคะ ที่ส่งดอกไม้มาให้เป็นของขวัญเนาะ
นี่เขามีคำอวยพรด้วยนะ
บอกว่า ยินดีกับลูกคนแรกด้วยนะคะ ส่งมาแสดงความยินดีกับเรานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ลิปกลอสติดทนมากเลยค่ะ นี่ค่ะ
<laughs>
ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณอีกครั้ง ไปแล้วค่ะ